ครับ สวัสดีครับ พบกับกิจอสังหาริมทรัพย์ by จ่าชาญแลนด์นะครับ ตอนนี้นะครับกิจอยู่ที่โครงการจ่าชาญแลนด์เฟสที่ ห้าสิบ นะครับ เฟสที่ ห้าสิบ นั่นเอง วันนี้ครับมหกรรมการโอนนะครับ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีดีมากๆเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ สมาชิกทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวจ่าชาญแลนด์ของเรานะครับ ตอนนี้นะครับมาอัปเดตกันนะครับ นี่ครับผม เริ่มแล้วปักหมุดกันนี่ นี่ไงครับผมเริ่มแล้วครับก็เริ่มลงพื้นที่ปักหมุดกันแล้วนะครับ โดยทีมงานของ โครงการจ่าชาญแลนด์ของเรานั่นเองนะครับ การวัดการปักหมุดการอะไรยังไงก็โดยทีมงานของเราแล้วก็ประสานงานกับทางทีมช่างทางวัดอบตนะครับ นี่ครับวิวแบบนี้ เป็นยังไง สวยๆแบบนี้ <laughs> ยังเหลืออยู่ครับผมนี่โอ้โห โอเคเลยนี่ที่ของคุณบิวนี่เองครับตอนนี้ผมอยู่บนที่ดินของคุณบิวคุณบิวเนี่ยซื้อไว้ตรงนี้นะครับตอนแรกจะมาดูแค่หนึ่งร้อยตารางวานะครับไปไปมา งอกครับหนึ่งไร่ แถมยังพา พี่สาวมาซื้อด้วยอีกหนึ่งไร่อ่าหนึ่งร้อยตารางวาขอโทษทีครับผมตอนนี้ครับปักหมุดแล้วเรียบร้อยนะครับแปลงข้างกัน โอ้โหที่ดินอย่างนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับผมอ่าโอเคก็ปักหมุดกันไปเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่โอนนะครับผมก็เนี่ย ทยอยเริ่มลงหมุดแล้ว ทีมงานเราขันแข็งมาก อ่าโอเค ยังเหลือยังเหลือครับผม มามาเป็นเพื่อนบ้านกันแล้วพบกันครับจ่าชาญแลนด์เฟสที่ห้าสิบ